ไขปัญหาการจราจรบริเวณตลาดระหว่าง
ครับลำดับต่อไปนะครับขอได้เชิญพลตำรวจตรี
เอกพุทธนิปตพัลลภ ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการในวันนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรุงเทพมหานครและผู้บริหารตลาด ที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรโดยมีเป้าหมายที่จะร่วมกันจัดการ จราจรบริเวณภายในภายนอกตลาดเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่เกิดขึ้น
ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายคงได้ยินแล้วนะครับว่านโยบาย 5 จริง ครับเราสามารถคืนผิวถนนการจราจรนะครับที่จอดเกะกะกันนะครับทั่วประเทศมากมายมหาศาล เป็นเรื่องผู้ขับขี่บนพื้นผิวถนน แต่ยังมีปฏิบัติการอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือปฏิบัติการภาคประชาชน ในส่วนนี้นะครับทางตำรวจการจราจรเนี่ยเรามาดูกันแล้วปรากฏว่า นะครับมีส่วน sector ของภาคประชาชนที่สำคัญอยู่3ส่วนคือ 1 ห้างสรรพสินค้า 2 โรงเรียนและ 3 ตลาด ที่ปฏิบัติไปภายใต้ MOU ที่เราเซ็นกันอาทิเช่นแต่บางตลาดสังเกตไหมครับบางอย่างนะครับเช่นดอกไม้หรือสิ่งของหนักกับอยู่ด้านหน้ารถก็ไปจอดแช่ไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับและรวมทั้งกระทั่งการจัดกิจกรรมต่างๆของตลาดเนี่ยนะครับช่วยประสานงานบอกกับทางสถานีตำรวจล่วงหน้าเป็นต้นนะครับแล้ววันนี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยครับเขาก็อยากมาฟังความต้องการของตลาดเพื่อจะไปปรับปรุงแก้ไขกายภาพนะครับเพื่อให้การทำงานการจราจรเนี่ยในเขตกรุงเทพมหานครเป็นไปด้วยดีนะครับก็ขอและปริมณฑลได้เป็นอย่างดีครับขอขอบคุณในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาในโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
ก็ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับรายการ02นะครับ วันนี้เรายกตลาดสดมา ไว้ที่ห้องส่งของเราหลายตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดยิ่งเจริญ ตลาดบางขุนศรีตลาดมีนบุรี ไม่ใช่รายการของเราครับรายการของเราไม่ขายครับวันนี้เราจะแจกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทั้ง3ตลาดนะครับที่เอาของมาหลังจากเสร็จรายการก็เลือก แวะ ตามมีจอมแชทด้วยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับรายการของเราเลยเอา
กลุ่มนะครับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับขณะขับขี่รถยนต์นะครับเรียกว่าจับจริงจอมแชท นะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็มาปฏิบัติการอีกรอบหนึ่งครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือล็อกจริงทั่วกรุงซึ่งวันนี้ล็อกจริงทั่วกรุงเนี่ยล็อกจริงทั่วไทยนะครับและวันนี้นะครับเป็นการปิดปฏิบัติการภาคประชาชน หมายความว่าไงครับหมายความว่าเราเห็นแล้วว่าปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยนะครับนอกจากเราจะดำเนินการแล้วเนี่ยยังมีภาคประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้างสรรพสินค้าโรงเรียนและตลาดนะครับขณะนี้ทั้งสิ้นเนี่ยเราปิดปฏิบัติการมา5ปฏิบัติการถามว่าผลเป็นยังไงครับคำตอบคือผลเป็นที่น่าพอใจมากที่สุดคือการล็อกนะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราสมมติว่า เราเอารถยกนี่นะครับตัวรถยกเองเนี่ยก็ไปขวางการจราจร เราก็ล็อกกันนะครับปรากฏว่าเนี่ยในกรุงเทพมหานครนะฮะ มีตัวเลขที่ยืนยันนะครับ ล็อกเนี่ยวันเฉลี่ยแล้วประมาณ917รายขณะนี้ส่วนใน5จริงนะครับสิ่งหนึ่งที่มีข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือนะครับก็คือขังจริงปรากฏว่าในขังจริงเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการเมาสุรา นะครับเป็นการเมาสุรานะครับแล้วก็มาขับขี่รถอันนี้เป็น5จริงนะครับจอมป่าเนื่องจากจอมป่าเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับ มีพฤตินิสัยเอาเปรียบประชาชนเขานะครับเช่นคอสะพานตามสี่แยกเป็นต้นนะครับและขณะก็และสัปดาห์ที่แล้วเราก็นะครับปฏิบัติการนะครับล็อกจริงทั่วกรุงซึ่งในวันนั้นนะครับท่านคงทราบเลยนะครับว่าถนนเนี่ยโล่งหมดเลยเพียงแต่วันนั้นเนี่ยเราไปล็อกเฉพาะถนนที่ประชาชนร้องเรียนมาเช่นลาดแถวยมราชนะครับแถววรจักรเป็นต้นนะครับส่วนวันนี้นะครับที่เราเชิญตลาดมาเนื่องจากว่า ห้างสรรพสินค้านะครับบวกโรงเรียนบวกตลาดรวมรถเข้าออกเนี่ยวันหนึ่งประมาณ1ล้านคันเข้า จุดออกจุดจอดจุดแช่ นะครับจุดเข้าจุดออกจุดจอดจุดแช่นะครับเพราะนั้นหลังจากเซ็น MOU แล้วเนี่ยตลาดเนี่ยเขาจะ ไปปรับปรุงกายภาพของเขาเหมือนกับที่ห้างสรรพสินค้าอันนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่เซ็นทรัลเอมบาสซีมาเซ็นทรัลชิดลมมาเวิลด์เทรดมาพารากอนเนี่ยการจราจรเริ่มดีขึ้นสังเกตไหมครับเพราะเขาไปพอเราเปิดปฏิบัติการทั้ง5ปฏิบัติการนะครับไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการจับจริง ขังจริงนะครับล็อกจริงจับคนใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถจริงทั้งหลายปรากฏอะไรนะฮะขณะนี้นะครับจำนวนอุบัติเหตุนะครับ สามารถเนี่ยครับลงมาถึงวันนี้เลยครับลดลงไป 53% อุบัติเหตุทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นนะฮะ และยอดผู้เสียชีวิตนะครับจาก 462 รายนะครับลงมาเหลือแค่ 240 รายลดไป 52% ณ ขณะนี้เนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าบางตัวเลขก็ลงชัดนะครับผมยกตัวอย่างปีที่แล้ว 40% ของใบสั่งทั้งประเทศนะฮะไอ้โทษนะใบสั่งทั้งประเทศปีที่แล้ว 40% เกิดจากการจอดแต่หลังจากเปิดปฏิบัติการ 5 จริงขณะนี้เนี่ยการจอดลงเหลือ 28% แสดงว่าคนเนี่ยไม่กล้าจอดไปแล้วเนี่ยทั้งหมด 12% เป็นต้นนะครับตรงๆคือรถมอเตอร์ไซค์เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจับก็ยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญความเร็วและเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยถ้าไปเอาเวลาไปจับรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีเวลาในการโบกจราจรอีกมันก็เป็นปัญหานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยผมก็เตรียมมาตรการที่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วนะครับกับปัญหามอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะ